ต่อไปเป็นการยิงระยะ 7 หลา ระยะ 7 เมตร หรือ 7 หลา เปลี่ยนซองกระสุน ยิง 1 นัด เปลี่ยนซองกระสุน 1 นัด ชักปืนออกจากซองแล้วยิง แนวยิงพร้อม ยิงเสร็จเก็บปืนใส่ซอง นัดที่สอง นัดที่สอง ยิง 1 นัด เปลี่ยนซองกระสุน 1 นัด แนวยิงพร้อม
พร้อม
นัดที่สาม แนวยิงพร้อม
พร้อม
ครั้งต่อไป ครั้งต่อไป แนวยิงพร้อม
พร้อม
ยิงเสร็จเรียบร้อย เก็บปืนใส่ซอง จบการยิง